เดี๋ยวผมจะลองให้ดำมาลองสุ่มดู เฮ้ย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 
หมื่นแตก
เฮ้ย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 มึงบ้าปะเนี่ย
แค่คุณกรอกสมาชิกเข้ามาผมสามารถแฮ็กข้อมูลคุณได้ด้วยเหมือนกัน
พอตั้งค่าปุ๊บก็คือขึ้นเลย เฮ้ยทุกคนแบบนี้คือน่ากลัวมากนะ
เขาเซตไว้ศูนย์หมดเลยนะไอ้พวกหนึ่งพันหนึ่งหมื่นเราก็ไม่รู้นะว่าหลังบ้านมันเซตได้ขนาดนี้คือหมุนยังไงมันก็หมุนจนหมดครับ
พวกเราจะมาแฉพวกเว็บสุ่มนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการโกงมั้ยครับ
เรามาอยู่กันที่ อี พี ที่ สิบเจ็ด ครับผม
เจ็ดครับเราจะมาแฉเบื้องหลังของเว็บสุ่มต่างๆ
อืม
True Money Wallet
ไอ ดี Free Fire เพราะว่ายังมีน้องๆหลายคนนะผม คอมเมนต์มานะครับบอกพี่ลองเว็บนี้หน่อยนี่คอมเมนต์นี้ครับผม
อ่าเข้าไปดู
ลองสุ่มเว็บจุดๆๆหน่อยครับ จากการที่พวกเราได้ลองสุ่มมาหลายเว็บแล้วเนี่ย ผมไปรู้ format มาอย่างหนึ่งก็คือเว็บสุ่มพวกเนี้ยเหมือนใช้แพลตฟอร์มเดียวกันในการทำ
แค่มีเงินลงทุนก็ไปจ้างคนที่เขาทำเว็บอ่ะมันก็แค่ก๊อปปี้พวกสคริปต์หลังเว็บมาทำทำทำให้คนที่เป็นนายทุนแค่นั้นเองครับผมได้ไปได้ข้อมูลจากเบื้องหลังของเว็บมาว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเราจะมาทำให้ดูเลยครับว่าข้างหลังของเว็บอ่ะ
อืม อ่า เขามีอะไรกันบ้าง พวกเราจะมาแฉพวกเว็บสุ่มนะครับ
เว็บนี้นะครับเป็นเว็บที่ผมได้มาจากคนที่เคยทำมาก่อนแล้วแต่ตอนเนี้ยเขาเลิกทำแล้วครับเขาก็เลยให้ข้อมูลมาว่าเว็บมันทำอะไรได้บ้างอยากแชร์ต่อเตือนภัยทุกคนเริ่มแต่เราเข้าไปในเว็บของเว็บสุ่มต่างๆอ่า
อืม อือฮึ อืม โอเค ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่หน้าเว็บเว็บหนึ่งนะครับผม
มีหน้าตาแบบเมนูคล้ายๆเว็บสุ่มทั่วไปที่เราเคยสุ่มอะ
อืม เดี๋ยวผมจะลองอาสาเป็นหนูทดลอง วันนี้อยากเล่นเว็บสุ่มจังเลย โอ้โห อยากเสียตังค์ว่ะ
แล้วบอกกันว่าเว็บเนี่ยผมมี ไอ ดี ที่เป็นแอดมินแล้วก็ข้างหลังของเว็บนี้ไว้นะครับซึ่งได้มาจากคนที่ให้มานั่นแหละ
อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะลองสมัครสมาชิกนะครับผม
แค่คุณกรอกสมาชิกเข้ามาผมก็จะเห็นแล้วว่าคุณใส่รหัสอะไร ไอ ดี อะไรแล้วก็อีเมลคุณคืออะไรผมสามารถแฮ็กข้อมูลคุณได้ด้วยเหมือนกันถ้าการที่คุณใส่ ไอ ดี กับ password ตรงกับ Facebook ของคุณหรือตรงกับ ไอ ดี Free Fire คุณเนี่ยผมก็สามารถเอาเนี่ยไปขโมย ไอ ดี คุณได้แล้วอ่ะ
เอ้า อันนี้ผมลงทะเบียนเสร็จแล้วนะทุกคน
อ่ะผมก็จะเข้ามาดูนะครับเนี่ยครับ ไอ ดี ที่สองร้อยสี่สิบหกก็จะเข้ามาแล้วดู
อ่ะ ดมดูหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หรือเปล่าจำรหัสตัวเองไม่ได้เหรอ
<laughs> ยังไม่ได้
อ่ะเนี่ยมันเข้าระบบมาแล้วผมก็จะเห็นหลังบ้านเลยว่าอ่ามีคนสมัครเข้ามารหัสนี้
อ่ะสมมติว่าผมกดฝากเงิน ฝากเงินเพิ่มไป
ครับ
แต่ผมใช้เพื่อนผมเสกเงินให้
เนื่องจากมีหลังบ้านผมเลยสามารถยัดเงินให้ได้เติมเงินเท่าไหร่
เติมมาห้าร้อยบาท
ร้อยเดียวพอแล้วกดยืนยันปุ๊บเสร็จสิ้นคุณได้เติมเงินละหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ย ทุกคนดูตัวเลขตรงนี้ดิผมมีแล้วอะหนึ่งร้อยอะ
โอเคครับ เงินแอดเข้าไปโดยที่เราไม่ต้องเติมเลยอันนี้เพราะว่าคุมหลังบ้านอยู่นะครับ
ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะ อืม
อ่าอันนี้เป็นหลังบ้านของระบบนะเราก็จะบอกแล้วว่ามีวันนี้มีรายได้เท่าไหร่รายการถอนวันนี้เท่าไหร่การเติมเงินทั้งหมดเท่าไหร่เงี้ย
อืม เริ่มเล่นไงครับ
เราก็ไปเล่นเข้าเล่นเว็บปกติเลย
จากที่ผมเข้ามาในเกมนี้นะ แทบจะเป็นเกลือน้อยมากเลยนะ คือในวงล้อเนี่ยมันทำให้เราดูว่ามีหนึ่งบาทมีแค่อันเดียว ที่เหลือคือคุ้มหมดเลย แต่มาดูตรงนี้ครับ
แต่หลังบ้านนะครับจะมีการตั้งค่าเกมได้ด้วยแล้วผมสามารถเซตได้ที่ว่าทุกอย่างเป็น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยมันมี สามหมื่น ใช่ไหม
อืม
ผมเซตเป็นศูนย์ศูนย์ให้หมดเลยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะสามารถสุ่มได้ครับยี่สิบบาทผมเซตไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งบาทเซตไว้อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการบันทึกครับลองกดสุ่มดูได้เลยครับเข้าไป
เริ่มสุ่มไปปึ๊บ
หุยหุยเหมือนจะได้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 หมื่นละจะได้หมื่นละเราก็ลุ้นว่าเนี่ยมันใกล้หมื่นนิดเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปั่นๆให้อ่ะเดี๋ยวมันไม่ได้เงินว่ะใส่ห้าสิบไปให้มันอันนึงแล้วกันตั้งค่าแล้วจะได้ไม่สุ่มได้แค่หนึ่งบาทนะก็คือหลอกหลอกล่อๆหน่อยอ่ะดูจะได้ยี่สิบไหม
หนึ่งบาท หนึ่ง หนึ่งบาท อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยี่สิบมาจริงๆด้วย อันนี้คือพอตั้งค่าปุ๊บก็คือขึ้นเลย
อ่ะ มันเซตได้หมดอ่ะเนี่ยผมให้เปอร์เซ็นต์สูงเลย ยังไงหมื่นแตกแน่นอนรอบเนี้ยเดี๋ยวตั้งค่าเกมให้ดูเลย เซตไว้ที่หนึ่งหมื่นนะ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่ะลองเลย สุ่มยังไงมันก็แตกหมื่นสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ย
เฮ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งทุกคน
ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยทุกคนนี่ผมกดยังไงก็ได้หมื่นหนึ่งอะ
จากที่เราเห็นยูทูบเบอร์แล้วก็ TikTok ที่โฆษณาต่างๆทำไมเขาถึงสุ่มได้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแตกบ่อยจังเลย มันมีการเตรียมครับ มีการนัดกันมาแน่นอน
อ๋อ
อย่างเช่นผมใช่ไหมเปิดเว็บอ่ะจ้างคุณจ้างหมื่นหนึ่งคุณไปนั่งเล่นเว็บเนี่ย
อืมอืม ก็คือทำ acting เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เฮ้ยหมื่นหนึ่ง
เล่นเว็บนี้เดี๋ยวผมเซตค่าให้คุณได้หนึ่งหมื่นผมไม่บอกความลับข้างหลังก็ได้สุ่มได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยแล้วคุณก็ไปเล่นแบบโฆษณาเลยไปไลฟ์สดเล่นเลยไลฟ์สด
อืม อืม อืมอืม
slot money ต่างๆจนดูน่าเชื่อถือเวลาเขาไลฟ์สด
เฮ้ยทุกคนแบบนี้คือน่ากลัวมากนะ เพราะว่าตัวคนจ้างเองอ่ะก็ไม่รู้นะครับผมว่าเว็บมันโกงหรือเปล่า เพราะว่าเขาเล่นเองแล้วเขาก็ได้เองหมื่นสองหมื่นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้จริงนี่หว่าแล้วคราวนี้คือเขาก็เซตได้อย่างนี้เจ้าของเว็บก็โอ้โห
อ่ะแต่คุณ ก็รวย
รวยครับผม
เป็นการหลอกหลอกคนที่ไม่รู้แบบเราเราก็ไม่รู้นะว่าหลังบ้านมันเซตได้ขนาดนี้
อืม อืม
คือผมมาเห็นตอนแรกเขาเซตไว้ศูนย์หมดเลยนะไอ้พวกหนึ่งพันหนึ่งหมื่นห้าสิบบาทยี่สิบบาทนี่เขาเซตไว้ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนไอ้หนึ่งบาทเขาเซตไว้เก้าสิบแบบนี้เลย
อืม เว็บเซตอย่างนี้
อ่ะคือหมุนยังไงมันก็หมุนจนหมดครับ จะมีบางเว็บนะที่ว่าไม่ได้ได้แค่ ไอ ดี อย่างที่เราเคยสุ่มจะมีได้ของหูฟัง
อืม
มันก็โกงเหมือนกันครับ
อืม
เพราะว่าของเนี่ยเขาไม่ได้ส่งให้ครับ
หลายๆคนถามนะว่าคลิปนั้นนี่ของได้หรือยังสุดท้ายเขาไม่ได้ส่งของมาให้เรานะครับผม
เนื่องจากเว็บสุ่มก็กินเงินเราไปแล้วในของที่ได้มาก็ไม่ส่งมาให้เตือนทุกคนนะว่าอย่าไปเล่นอย่าไปหลงเชื่อกันนะครับ
อืม นอกจากเซตเกมได้แล้วไอ้เรื่องถอนเนี่ย
จริงแล้วถอนได้จริงครับแต่ว่าผมต้องเป็นคนอนุมัติถอนก่อน
สมมติสมมติผมก็ถอนอ่ะ
อ่ะถอนเบอร์ wallet มา
อ่ะเบอร์ไป
คุณจะยังถอนไม่ได้ครับผมต้องมาดูก่อนตรงรอถอนเนี่ยอ่ามาแล้ว wallet นี้ผมต้องกดยืนยันก่อน
ถ้ากดยืนยันใครเป็นคนโอน
เขาจะเชื่อมเว็บกับ wallet ไว้ให้มันเป็นการโอน
อืม
auto เลยอ่ะแล้วก็เบอร์ wallet ที่เว็บใช้อ่ะก็เป็น
อืม
wallet ที่ไปซื้อมาจากเด็กอีกที
อ่า
อืม
ตรงนี้นะผมสำคัญมากนะผมมันคือเรื่องบัญชีม้านะผมมีโทษนะผมน้องๆหนูๆทุกคนเพราะว่าการที่เราซื้อขายบัญชีเนี่ยอาจจะทำให้บัญชีหรือชื่อของเราเนี่ยไปทำให้โจรได้ใช้ประโยชน์เขาอาจจะเอาไปโกงคนคุณมีสิทธิ์โดนจับนะผมถึงจะบอกว่าไม่รู้เรื่องก็ตามและใครนะผมที่อยากเห็นพวกเรานะไปหลอกซื้อบัญชีม้านะผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับผมอืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาหลังบ้านเว็บกันอยู่ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ก็จะมีตั้งค่าเว็บตั้งค่า
อืม
wallet ได้สมมุติเราไปซื้อบัญชีมาปุ๊บ
อ่าเปลี่ยนเบอร์เดี๋ยวผมลองกดไปที่หน้ากดฝากปุ๊บเอ้าก็ใช่เลย
อ่ะเติมเข้า ก็เป็นเบอร์ที่เรากรอกเข้าไปแล้วก็
อืมอืม
ชื่อ wallet แล้วก็สามารถคัดลอกแล้วก็เติม
อืมอืม อ๋อ
พอเติมปุ๊บเงินก็เข้า wallet ผมแล้ว
สรุปนะทุกคนเราก็อย่าไปเชื่อนะไอ้พวกเว็บทรงเว็บสุ่มอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเว็บที่ใช้ได้จริงหรือเว็บที่ใช้ไม่ได้แต่โดยรวมแล้วอ่ะเจ้าของเว็บอ่ะเขาสามารถตั้งเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผมไม่ใช่เกมแฟร์มันเป็นเกมที่แบบหลังบ้านที่เราไม่รู้อ่ะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บ้าง
เกม เกมไม่แฟร์ก็คือเกมพนันทุกชนิด
อืม ใช่ครับผม
ไม่ได้สุ่มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันก็เหมือนกันเว็บพนันนี้ผมว่าเซตได้เยอะกว่านี้มันเซตมาเพื่อ
ใช่ อืม
เจ้ามือหรือเจ้าของต้องได้กำไร
อืมเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนที่เคย inbox มาหาพวกเรานะที่บอกว่าแนะนำเว็บหน่อยผมมีห้าร้อยจะไปซื้อนู่นจะไปสุ่มนี่พวกเรา ตอบตรงนี้เลย แนะนำว่าอย่าไปลองนะครับผมอย่าไปเล่นนะครับผม
ให้ระวังไว้
ใช่แล้วของพวกนี้นะพูดตรงๆนะ แจ้งตำรวจตามตัวยากมากอืมแทบจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยอืม
ก็ดูอย่างเว็บดิมีข้อมูลติดต่อบริษัทปะ
อืม ก็คือหลักการของการลงทุนเลยเราต้องรู้ที่มาที่ไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดำนะ ผมมาลองสุ่มดูแล้วผมจะหลอกเขาว่า อันเนี้ยเป็นเงินจริง โอเค
อ่ะ
ดำนี่เว็บหมุนมาอีกแล้ว อยากให้ดำเติมเองเลยเว็บนี้
มันคืออะไรวะ
เว็บสุ่ม wallet ไงดำผมลองสุ่มแล้วมันได้จริงเว้ยแม่งแจกจริง
อืม
ใช่เหรอวิจัยมาแล้วว่าได้จริง
ได้จริง
มันแปลกๆอะดำ
หลอกปะเนี่ยหลอกปะเนี่ย
เฮ้ยไม่หลอกฝากเข้าไปเลย
ไม่อันนี้คือไม่โกงอันนี้คือจะพามาได้เงิน
ใช่มันมันไม่โกงได้เงิน
ได้เงินเลย
ต้องฝากเงินจริงนะแปลกๆแล้วนะเบอร์ wallet แปลกๆนะเนี่ย
ไม่ มันไม่แปลก
ไม่แปลก
เติมร้อยเดียวได้กำไรเท่าไหร่
อูได้หลายพันใช่
อ่ะเติมห้าร้อยเลยจากประสบการณ์ที่เคยทำคลิปมันไม่น่าจะมีจริงว่ะ เฮ้ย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 
เฮ้ย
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 เอาเลี้ยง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 
เฮ้ย เฮ้ย ห้าพันเหรอ
อ่าห้าพันอ่ะสัญญาถ้าถ้าได้เลี้ยงนี่น้อยเปล่า
อ่ะเดี๋ยวแล้ว
อ่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโอ้สบายเลย
เอาพูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
อ่ะลองส่งอีกที
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันไม่น่าใช่มั้งมันเว็บมันคงไม่ให้ตังค์ง่ายขนาดนี้
อ่าจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
หมื่นแตก
พันหนึ่งว่ะ
พันหนึ่งมาพัน
พันแตกอ๋อ
พันหนึ่งมาว่ะ
หนึ่งมา
พันแตกเหรอ
เฮ้ยโซ่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสามหมื่น
เฮ้ยไม่วงล้อมัน
เฮ้ยสามหมื่นแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จบแล้วแค่นี้ครับใครมีคำถามอะไรก็ไอจีบอกพวกเราได้นะครับ
ก็ เอ้าดำยังไม่ถอนเลยถอนได้ดิถอนที่ถอน
ฮะ เอออย่าอย่าลืมกดไลค์กด
ถอนเลย
subscribe นะเฮ้ยไปไปโซ่ไปไปไป
ทำไมกดศูนย์นะ
เฮ้ย
ไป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 แล้วไปแล้วไปไปโชคดีนะ
นี่เดี๋ยว เจอกัน
ไหนเงินไม่เห็นเข้าเลย
ขอบคุณนะ
เข้าแล้ว
แล้วแล้วเมื่อห้าร้อยเมื่อกี้
เออ ก็จะไปกินข้าวแล้วเนี่ย
เก้าร้อยอะไรกินข้าว
เฮ้ย ฮะ
อะไร